ณจุดนี้นะครับ เรามาเดินตรวจสอบ 7 ปัจจัยการเสื่อมสภาพของทางรถไฟนะครับ ณเสาโทรเลขที่ 272/12 ถึงเสาโทรเลขที่ 272/13
สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มคณะลูกขุนครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง 7 ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการเสื่อมสภาพของทางรถไฟครับ ทั้งหมดมี 7 ปัจจัยดังนี้ครับ ปัจจัยที่เป็นสาเหตุที่ส่งผลกระทบให้เกิดการเสื่อมสภาพของทางมี 7 ปัจจัยดังนี้นะครับ ปัจจัยแรกครับ น้ำหนักของขบวนรถที่ถ่ายลงล้อและเพลาสู่รางนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูดังนี้ครับ และปัจจัยที่ 2 ครับ ความเร็วของขบวนรถบนทาง ส่งผลกระทบต่อรางและมิติของทางครับ ประมาณนี้ครับ ปัจจัยข้อที่ 3 นะครับ สภาวะแวดล้อมของทางรถไฟนะครับ ซึ่งหัวใจหลักของข้อนี้นะครับ คือความชื้นครับ ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นทางข้ามยกระดับของทางรถไฟนะครับ โดยน้ำที่ไหลลงมาจากทางยกระดับนะครับ จะไหลลงมาสู่ทางทำให้เกิดน้ำขังนะครับ และจะเกิดความชื้นตามมานะครับ ซึ่งตรงนี้ครับมาดูครับ นี่นะครับ จะเกิดโคลนฉีกขึ้นมานะครับ และเกิดหินฟอกตรงบริเวณนี้นะครับ และจะมีวัชพืชขึ้นตามทางครับ นี่ครับ ซึ่งเราเรียกโดยรวมณบริเวณนี้ก็คือเกิด mud pumping ครับ
ขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัจจัยที่ 3 นะครับ การเกิด mud pumping เกิดจากน้ำและความชื้น ไปทำปฏิกิริยากับชั้นดินคันทาง ซึ่งจะทำให้เกิดการระบายน้ำที่ไม่ดีนะครับ จึงทำให้เกิดการที่น้ำรวมตัวกับชั้นดิน และเกิดแรงกระทำระหว่างขบวนรถกับรางครับทำให้เกิดโคลนหรือเรียกโดยรวมว่า mud pumping ครับ
ปัจจัยข้อที่ 4 นะครับ สภาพของราง การออกแบบราง ซึ่งควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสภาพทาง ตามมาตรฐานการออกแบบของ SRT หรือการรถไฟ ปัจจัยที่ 5 นะครับ สภาพของหมอนรองรางและเครื่องยึดเหนี่ยว ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่ณบริเวณนี้ มีหมอนแตกหัก เกิดจากเครื่องยึดเหนี่ยวมีการชำรุดทำให้เกิดช่องว่างระหว่าง หมอนกับราง เป็นปัจจัยเร่งให้เกิดหมอนแตก เนื่องจากความเร็วของรถ และน้ำหนักของขบวนรถที่วิ่งผ่านทุกวันครับ
ปัจจัยข้อที่ 6 นะคะ สภาพของหินโรยทางหรือชั้นคอนกรีตรองรางรถไฟ ณ บริเวณนี้เกิดหินฟอก หินฟอกเกิดจากการพอกตัวของหินโรยทาง โดยสังเกตง่ายๆ ดูจากสีของหินค่ะ นี่คือลักษณะหินที่ฟอกตัวแล้วนะคะ หนูจะยกตัวอย่างเปรียบเทียบหินที่เกิดการฟอกตัวและหินที่ยังไม่เกิดการฟอกตัว นี่คือหินที่เกิดการฟอกตัวแล้วค่ะ และนี่คือหินที่ยังไม่เกิดการฟอกตัวค่ะ
ครับณจุดนี้นะครับ เรามาพบกับปัจจัยความเสื่อมสภาพทางส่งผลมาจากข้อที่ 3 นะครับ นั่นก็คือ สภาพความแวดล้อมและความชื้น โดยณจุดนี้นะครับ จะเกิดการทรุดตัวลงของดินคันทาง โดยเราจะสังเกตได้จากนี่ครับ หมอนรองรางนะครับ มันจะยุบตัวลงไปเสมอกับ ดินคันทางเลยนะครับ แล้วยังมี น้ำไหลลงมาด้วยทำให้เกิดดินโคลน ที่ฉีดตัวขึ้นมาจากชั้น substructure ด้วยนะครับ ทำให้ หินโรยทางเนี่ยปนไปกับดิน แล้วทำให้ระบายน้ำไม่ดี แล้วก็จะทำให้รางเนี่ย ทรุดตัวลงไปอีกนะครับ เราจะขึ้นรูปให้ดูดังนี้นะครับ ว่ารางมันทรุดตัวลงไปยังไง
ขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับจุดที่เกิดการทรุดตัวและหินโรยทางเกิดการฟอกตัวนะครับ โดยจะมีวิธีการแก้ปัญหา 2 วิธีดังนี้นะครับ 1. แบบไม่เปิดโครงสร้างทาง 2. แบบเปิดโครงสร้างทาง แบบไม่เปิดโครงสร้างทางนะครับ 1. จะทำการหมั่นตรวจสอบดูสภาพทางให้มีการแห้งตัวโดยไม่มีความชื้น 2. ทำความสะอาดหินโรยทางและเติมหินโรยทางใหม่เข้าไปนะครับ แบบเปิดโครงสร้างทาง จะทำการขุดชั้นดินและหินโรยทางออกมา แล้วปูวัสดุใหม่เข้าไป โดยจะทำการปูแผ่น geotextile เพื่อแก้ไขปัญหาทางทรุดในภายภาคหน้า และยังเพิ่มน้ำหนักในการบรรทุกไปอีกด้วย
พวกเรากลุ่มคณะลูกขุนขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขบวนรถและเพลาสู่รางครับ ปัจจัยที่2เอ้ย ไม่ใช่เฮีย
ครับ ปัจจัยข้อ 4 นะครับ คือการ
ปัจจัยข้อที่ 5ไอ้เหี้ยพิษ